ชีวิตของคนทำโคกหนองนา หลายคักจ้าปลา มีทุกชนิดปลา สิมักปลาหยังมีเบิด เลี้ยงใส่สาใหญ่ อั่น ฝายใหญ่สาใหญ่รัฐบาลแหมจ้า 2,500 ธ.ก.ส. แหม จกเงินแค่ 2,500 รวมค่าน้ำมันของ ธ.ก.ส. ของรัฐบาลเนาะจ้า สาหน่วยบักใหญ่ แล้วก็เลี้ยงปลาปนกันทุกชนิดเลยจ้า ปลาดุก ปลาขาว ปลาอีสบ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาไน ปลาทับทิม ปลาข่อ ปลาเข็ง มีเบิด ปนกันอยู่เลยจ้า หลายคัก มีทุกขนาดปนกัน ขนาดน้อยขนาดใหญ่ ภูสาใหญ่เฮาก็ปลูกต้นบักพร้าว ปลูกต้นบักลิ้นฟ้า ต้นไม้ป่า ต้นแดง ต้นพะยูง ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงจ้า บ่อึดของอยู่ของกิน กล้วยก็หลายคัก สั่วไม้สิใหญ่ก็กินกล้วย จนว่าบ่อยาก กล้วยหลายคัก หลายจนว่าได้เอาไปให้งัวให้ควายจ้า มีทุกชนิดปลา เยอะแยะเลย นี่คือชีวิตของคนทำโคกหนองนานะคะ ทำโคกหนองนาก็มีความสุขจ้า อยู่แบบบ้านๆ ปลูกอีหลอกดอกกระเจียว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจ้า โอ้ย หลายคักปลา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า